โอเค ก็วันนี้ ก็มาเล่น Sprunki phase 5นะครับ phase 5เวอร์ชันนี้ก็คือ phase 5เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเนี่ยโฆษณามาเลยโอเคนะ เวอร์ชันนี้มันเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด มาเอาเล่นตัวแรกเลยอุ้ยตอนนี้ไอ orange คือมันใช้ตาเป็นกอง แล้วก็แรดดี้ไอเรดดี้น่ากลัวจัดหยอกหยอกหยอกมันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ แต่ไอพื้นหลังนี่แหละมันน่ากลัวแรดดี้ดูดิเหมือนเดิมนะเฮ้ยไอตรงนี้มันโดนยิงเหมือนคอนเทนเนอร์เฮ้ยเดี๋ยวผมสังเกตว่ะไอตัวนี้มันมีการ error มาชาต่อไปเลยเฮ้ยน้องลามินยามามาอีกแล้วโอเคไอฉาบที่เปลี่ยนอยู่นะ ถ้าสังเกตดีๆก็คือหัวมันจะขยับ แล้วก็ฉาบของมัน ในตอนที่มันไม่ถึงเวลาที่มันฉาบมันจะลงไปกระทบกันน่ะ คือมันจะลงแบบไม่มีเสียง ผมชอบไปฉาบนะ ต่อไปก็ฟันหมดเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ยแอนิเมชันอันเนี้ยก็คือไอ้ฟันบอดไอ้เนี่ยอันนี้คืออะไร อะไรวะ เออ เปิดตัวตั้งแต่ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปก่อน เปิดตัวตั้งแต่สมัยปี 2024 โฆษณาเลยเหรอวะแม่งเปิดตัวตั้งแต่ปี 2024 ก็คือไอ้ฟันบอดเต้นหมอลำได้เวนเลียล่ะเวเนเลียเวเนเลียตอนนี้ไม่ใช่เวเนเลียแหละมันคือเวลาอายใช่เวนาอายเถาเวเนเลียอายเวนเถาวันตาเกลล่ะไอ้เกลเนี่ยเท่าที่พอสังเกตได้นะตรงตาอีกข้างหนึ่งเขาใช้อีโมจิก็ดูตรงปากของเจ้าเกลเฮ้ยโอเคนะเจ้าเกลมีฟันตรงปากตรงนั้นไอ้บลัดล่ะ ทุกตัวละครไม่เปลี่ยนเลยนะ เออ ไม่เปลี่ยน เฮ้ย ไอ้บลัดเปลี่ยนอยู่ แม่งพอผมพูดว่าไม่เปลี่ยนแม่งเปลี่ยน ไอ้บัตรเสียงช้าขึ้น เฮ้ย แล้วกลาโนด กลาโนดเปลี่ยน ดูตรงนี้มันเป็นสีดำๆ เปลี่ยนนะ ไม่ใช่ของปลอม มันของจริง นี่ โอ้โห หน้าจอมัน error เฮ้ย ก็ได้ไม่สิ โอ้ย แม่งเมื่อกี้โฆษณามาตัด ต่อไปก็เอาแบบเสียงกีตาร์ชัดๆ ตัง ตัง ต่อไปก็สกาย เดี๋ยว สกายแปลกสุดเลย ในโปรไฟล์ มันมีเหล็กสามอัน แต่แม่งพอออกมาจริงมันมีเหล็กสี่อัน What the fuck สกายตัวเป็นพิกเซล เมทัลซันก็เหมือนเดิมนะ เออ ว่าไม่ได้เหมือนเดิมตัว โฆษณา โอเค มิสเตอร์ซันแบล็ก ผสมเวนด้า ผสมแรดดี้ ผสมมิสเตอร์ซัน ออกมาเป็นมิสเตอร์ซันแบล็ก เดอโป ไอเดอโปแม่งสูงที่สุดในเกมแล้วนะ ไอเดอโปแม่งสูงที่สุดในเกม มันสูงกว่าไอลำตัวนี้อีก แล้วก็มันก็กลายเป็นพญานาค 100% แล้ว ออกไป แล้วก็มิสเตอร์ที ฮะ เอ้ย มิสเตอร์ทีมันเมาเหล้าก่อนเลยดิ โอ้ย ยัง เม้งกดิ้งไอ้เชอ มิสเตอร์ทีมันเป็นอะไร โฆษณา โอเค ไม่ มิสเตอร์ทีเป็นอะไรวะ ดูตามัน ไปดีกว่า ลูป 2 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด นี่ไง เสียงตรงแล้ว ของจริง สปังเกอร์ของจริง เฟส 5 ของจริง แล้วผมก็เคยมาเล่นแหละ เออ ไป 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 ลูป 2 แหละ คุณเทรนเนอร์ เสียงมันต้องอย่างกระตดแน่เลย โอ้ไม่ใช่วะ ผมนึกว่าเสียงอยากกระตุดไม่ใช่ เฮ้ยดีจังคุณเทอร์เนอร์มีรายละเอียดเล็กๆไม่โฆษณามาก่อน คุณเทอร์เนอร์ถ้าอยู่ตรงแก้มดีๆแก้มมันจะพองออกมานะ ฟันคอมพิวเตอร์ ไม่มีอะไรจอดำ ไม่มีอะไรเลยฟันคอมพิวเตอร์รอดูไปก่อน อ๋อนี่ไง เออ วิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็หน้าปีศาจ อะไรวะ วินด้า พญานาคตาโต ไม่มีอะไร พิงกี้ โอเคพิงกี้แม่งก็เป็นอะไรวะ อ้าวพิงกี้ตัวเป็นพิกเซล พิกเซลเฉย อะไรวะ เจวิน โฆษณาโอเค เจวินก็เสียงเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมนี้มันลงไปเรื่อยๆวะ reset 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 ไม่ได้ back งั้น reset เลยอ้าวมันอยู่ตรงนี้ดีกว่าแล้วมันลงไปได้ไงวะ น่าจะเกม bug แล้วมั้ง มันลงไปเรื่อยๆแหละแม่งผมก็ไม่ได้สกีด้วยนะ มาเลย เอาเลน มาเลยแพ็คแรก เสียงจะเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่แม่งลุ้นก่อน โอ้ไม่โฆษณา แพ็คแรกเสียงเข้ากันมาก โอ้โห เสียงโคตรเข้ากัน เข้ากันเกิน ผมชอบไอ้ฉากมันที่สุดนะ มันสมจริงนะ ต่อไปก็แพ็คของกราโนด ไอ้โดนเชียเจ้าตัวนี้ แพ็คนี้คืออะไรวะ ดูดิ คือ เสือหน้าเวอร์ชันนี้คืออะไรวะ ผมลงไปแล้วนะปังกี้เวอร์ชัน horror เวอร์ชัน horror ผมลงไปแล้วนะ ลงไปตอนไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็แม่งโฆษณา ทั้งแพ็คนี้ก็เข้ากันอยู่นะแต่ไม่ได้เข้ากันมาก มันไม่ค่อยผสมผสานกัน แพ็คสุดท้าย เอาแม่งเอามาทำไม โอ้แม่งโอแว็ก ไม่เอา black เพราะว่า black มันไม่มีเสียง อะไรวะ เอ้ยเดี๋ยวแพ็คนี้เข้ากันอยู่นะ ออก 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 เออ มันเข้ากันอยู่ เดี๋ยวผมสงสัยตรงนี้แม่งลงไปเรื่อยๆ เหมือนดูข้างบนตรงเนี้ย คนสร้างเขาก็ทำรายละเอียดนิดนึง What the fuck โอเค โฆษณา ส่วนที่สองตัวสุดท้าย ก็เจวินร่างที่สองกับตัวอะไรก็ไม่รู้ นี่มันแฝดของเจวินนี่หว่า มาจากประเทศอะไรวะ เราก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน เยอรมันเหรอ น่าจะไม่ใช่หรอก เยอรมันมันเป็นอีกประเทศหนึ่ง มา ไอ้นี่มันบั๊ก มันบั๊กว่ะ ไอ้สองตัวนี้ ก็คือไอ้เจวินกับบักนี่ บักหัวกะโปก เราจะไปเจอมันอีกทีในเฟส 7 ใช่ พวกคุณฟังไม่ผิด ไอ้สองตัวที่ผมมองมาใส่เมื่อกี้ เราจะไปเจอกับมันอีกในเฟส 7 นะ แต่ผมขอจบคลิปไปก่อน บาย